เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันอังคารที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันแรมเก้าค่ำเดือนห้าปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่องวันจักรีค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในทุกๆวันที่ หก เมษายนของทุกปีนั้น ถือเป็นวันที่สำคัญยิ่งอีกวันหนึ่งของประเทศไทย นั่นคือวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ หรือที่เรียกกันโดยย่อว่าวันจักรี ซึ่งเป็นวันที่เราจะร่วมกันน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง รวมถึงมหาจักรีบรมราชวงศ์ทุกพระองค์ รายการสยามานุสติจึงขอนำประวัติและความสำคัญของวันนี้มาฝากกันค่ะ เมื่อครั้นสิ้นรัชกาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีแล้ว ในวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ตรงกับวันเสาร์ แรมเก้าค่ำเดือนห้า ปีขาน จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้ขึ้นเสวยราชสมบัติ ทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีพระองค์แรก โดยมีพระราชดำริว่าทางฝั่งตะวันออกของกรุงธนบุรี มีพื้นที่ที่ดีกว่าทางตะวันตก มีลำน้ำเป็นขอบเขตอยู่กว่าครึ่ง หากมีข้าศึกยกทัพมาติดถึงฝั่งพระนคร ก็จะทำให้ทำการ ต่อสู้และป้องกันได้ง่ายกว่าฝั่งตะวันตก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง พระราชภารกิจที่สำคัญยิ่งของพระองค์คือ ทรงสร้างพระนคร ป้อม ปราสาทราชมณเฑียร วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พร้อมทั้งพระราชทานนามพระนครที่สร้างใหม่นี้ว่า กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุทธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศ มหาสถาน อมรพิมาน อวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ ต่อมาได้เปลี่ยนจากบวรรัตนโกสินทร์เป็นอมรรัตนโกสินทร์ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ด้วยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หล่อพระบรมรูปพระเจ้าอยู่หัวทั้งสี่พระองค์ คือรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สี่ เพื่อประดิษฐานไว้ให้พระมหากษัตริย์องค์ต่อมา พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการ และประชาชน ได้ถวายบังคมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เป็นธรรมเนียมปีละครั้ง ครั้นในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสืบราชสันตติวงศ์ ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดสร้างพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมชนกนาถจากต่างประเทศ แล้วเชิญขึ้นประดิษฐาน ร่วมกับพระบรมรูปทั้งสี่รัชกาลนั้น ต่อมามีการซ่อมพระพุทธปรางปราสาทในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชทั้งห้ารัชกาล พระราชทานนามใหม่ว่าปราสาทพระเทพบิดร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งการพระราชพิธี เชิญพระบรมรูปจากพระที่นั่งศิวาลัยมหาปราสาท มาประดิษฐานที่ปราสาทพระเทพบิดร เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด อันเป็นดิถีคล้ายวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เสด็จกรีธาทัพถึงพระนคร และได้รับการทูลเชิญขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ จากนั้นจึงได้มีประกาศพระบรมราชโองการ ให้มีการกราบถวายบังคม พระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช เป็นการประจำปี กำหนดในวันที่ หก เมษายน เป็นประเพณีสืบไป ต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว อันเป็นปีที่กรุงเทพมหานครครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ได้มีการสร้างปฐมบรมราชานุสรณ์ มีสองสิ่งประกอบกัน คือพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก องค์ปฐมกษัตริย์ และสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อมพระนครธนบุรี ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานนามว่าสะพานพระพุทธยอดฟ้า เงินที่ใช้ในการก่อสร้างปฐมบรมราชานุสรณ์นี้ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว บริจาคพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ส่วนหนึ่ง รัฐบาลจ่ายเงินแผ่นดินส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่ง ทรงพระราชดำริให้บอกบุญเรี่ยไรชาวไทยทุกคน และได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดปฐมบรมราชานุสรณ์ โดยกระบวนพยุหยาตรา เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า รวมทั้งมีการพระราชพิธีเฉลิมฉลองกรุงเทพมหานคร ดังนั้นในวันที่ หก เมษายนของทุกปี ประชาชนทุกหมู่เหล่าจะพร้อมใจกันวางผ่านพุ่มดอกไม้ หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ บริเวณเชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้า และเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูป หล่อบูรพมหากษัตริย์ แห่งพระราชวงศ์จักรี ในปราสาทพระเทพบิดร เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทย รายการสยามานุสติวันนี้จึงขอเชิญบางส่วนของตำราพระพิชัยเสนาที่มีความบางตอนกล่าวถึงการจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันลึกซึ้งกินใจดังนี้ ธรรมดานกอาศัยไม้ สัตว์เดินเท้าอาศัยป่า ปลาอาศัยสมุทรและแม่น้ำ บ่าวอาศัยนาย ไพร่อาศัยมุขมนตรี เสนีปรินายก เสนรีปรินายก ราษฎรทั่วเขตอาศัยพระมหากษัตริย์ เป็นที่พึ่งพำนักนี้ สิ่งที่สัตว์อาศัยทั้งนี้ไม่มีแล้ว พระนครก็ไม่ถาวรวัฒนาการนานได้ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ หรือติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ หก เมษายน เป็นวันที่ เก้าสิบหก ของปี หรือวันที่ เก้าสิบเจ็ด ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก สองร้อยหกสิบเก้า วันในปีนั้น วันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เจ็ด เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดสะพานพระพุทธยอดฟ้าวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงลงพระปรมาภิไธยในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสลัด สิ้นแล้ว เสียชีพไทย เสียสิ้น